สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนออกนาเนาะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ออกไปเกี่ยวข้าวข้าวก็พอเกี่ยวหมดแล้วเนาะ ข้าวเนาะออกก่อนแล้วตั้งแต่เช้านี่ค่อยหากะซักเครื่องแล้ว ค่อยซักเครื่องแล้วไปนำหลัง เขาออกไปก่อนละไป ตอนนี้ก็ตีเพลแล้วดอก 11 โมงแล้ว เยอะข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวแต่เช้า เนาะ ไปหากินข้าวอยู่ตะนาหาเกี่ยวข้าวอยู่นาพุ่นละ เข้าไปก่อนค่อยหากะซักเครื่องแล้วซักเครื่อง วันที่วันเสาร์นะซักเครื่องแล้ว แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวอยู่นาบัดนี้ก็ข้าวก็พอเกี่ยวหมดละไปเยอะข้าวแล้วบัดนี้ <laughs> นี่ทุกคน เคยฮอดแล้วนี่เถงอัน ขาวๆละนะกกไม้ลายๆละ เคยฮอดแล้วป้าเขาเจ้านะ เปิดเขาไอ้ทางตรงนี้ เข้าลุม นี่ละทุ่งนาบ้านเวงทุ่งนากลาง เขาเอิ้นนะ งามแห้งเนาะ ลมพัดเย็นๆลมพัดเย็นๆย่างมากับบีเมย บีเมย เยอะเข้า เจ็บท้องย่างซ่าซา นี่เราก็ได้มาฮอดหน้าแล้ว ฮอด ว้ายกี่ขึ้นมาพี่ แม่มาก็จึงขึ้นมานอนน่ะ
หาขึ้นเถียงเข้ามา
เยอะเข้าได้
ที่เขาฮ้อนแดดขนาด
เมื่อไหร่หมดตัวอันตึกแมงมันนะ
แล้วเพิ่น แดดแท้แดดว่า
เนื้อโบะเนื้อเห็ด
แล้วเราไปมา
เอาโลด เขาเอามืดแล้วลูกมา
บ่เขาจะเลี้ยงละ
มากี้ นึ่งมะโบกกับ นึ่งเห็ดบด
เอาใครมา
เชื่อกับไพ่
อ้าวแม่เฮอเลยแม่ ไปเว้นซะ
เชื่อคือถือเอาไปนั่งนะไพ่
แม่เฮอเพ้อสักที่นี่นั่น
เพราะมันนะ
ลงบ่อนไว้นะ
มากับไพ่เหรอ
เราตามเบิ่งนะเอาละ คือจ้องกินเร็ว
หมดโอ้ยมันไปตั้งหมดรุ่นก็แมงมันหู ตั้งจะติบข้าวโซ่ตาย นั่นแหละหมดเอาติบข้าวน่ะ
จูดละ
อีท่อและสื่อมันได้แมงมันจะโตโอ้โหลายก็เจอนะห้อย
ลายได้หมดนึกว่า
จีก็ จีแมงมันก็
ตอนจูดดิ
แม่ลืมเอายางมายางติดรถนะ นะแผ่นถุงยางนะบล่า
เอาดอกตั้งโลก
โอ้โหตัวต้นนมบอกละ เบิ้งเบิ้งไม่เอาเสื้อ ลงไหมอีกี้ลงไหม ลงแม่ช่างมาโนมาอันนี้เด้ อ้าวลาเอาเนี่ย
มันน่าเพื่อเกี่ยวนะพระราชาคือ
น้ำปลาร้า
ให้มันอาทิตย์หน้าเออค่ะ
อ๋อมันเกี่ยวแต่หวานไงแดงหวานไงผู้เดียวมัน
อาทิตย์หน้าเนาะคือข้าวมาเกี่ยวช้อยแน่น
เอาฟืนเต็งเสื้อฟืนเชิบลูกฟืนเต็งฟืนนั่นน่ะ นั่นมันไม่มดฟืนแล้วมันยากติดนะ
ไปทุกคนสิพาทุกคนไปหาหอย <coughs> หาหอยก่อนกลับบ้าน หาหอยก่อนมือค่ำแล้ว นี่ เขาเจ้าก็เกี่ยวเข้าเสียๆ ค่ำแล้วค่ำไวแฮง เนื้อใหญ่ๆเนี่ย หากะเก็บแป๊บเดียว
มีมีเวทนี้นะ เวทนี้จ้ะ มีมีอยู่หัน ตัวนี้ละหอยลาย โหนหอยลาย
เจ้าเฮ้ยกองข้าวตัวนั้นเขา เห็นบ่เฮ้ย
ไล่ปลาน้อยไปเลยเนาะ ข้าวนี่กับงามชม
ก็ อาหารเขาแล้วว่าไปลงกู
ข้าวอันนี้ก็งามชมข้าวอันนี้ มีแต่อันงามทั้งหมด คนเดี๋ยวนี้เป็นหาข้าวอันนี้คือคนแต่เก้าเนาะ
โหดแล้วเดี๋ยวหกกระโดดนี่
นี่คือคนแต่เก้าหัวอยู่ทางกัน
ได้เติบ เมื่อหานำทางอีก โหยทาง อากาศแบบ ดีแฮงตอนยามแลงๆยามเกี่ยวข้าวนี่ละเป็นมื้อเป็นแบบเป็นยามที่แบบ อากาศดี นี่ ผู้แล้วก็แล้วนั่นแหละ ผู้เกี่ยวแล้วก็แล้ว เขาซื้อเข้าดอ ดออลีโหลเลย ดำก็ดำก่อน เกี่ยวก็เกี่ยวก่อน กลับแล้วอันนี้ กลับบ้าน ไปหาหอยอยู่โห้ยตัวนั้นต่อพี่น้อง เห็นหอยมากหลายนึงโห้ยตัวนั้นกะ นี่ ดีแห้งยามแลง หาหอยต่อ นี่ก็ได้หลายเติบแล้ว คือจะกินแกงหอย ผู้เลยอย่าเบิ่ง อันเฮ็ดแกงหอยอีกอะเม้นมาเด้อ การคลิปมันยาวก็เลยไม่ได้แกง เออ <laughs> ลงกับมาริม ย่างมือคนเดียวจ้า ซิวๆ ทุกคน มาเบิ่งหนองนี้เพิ่นน้ำขุ่นแฮง คือสิไปเห็นหอยดอก ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน มันมีบ่ ตอนมาสิเห็นหอยบักหลาย แต่แบบน้ำมันขุ่น เขาเป่งมาแต่เฮือนา แต่เฮือนาเขายังมีน้ำอยู่ เขาก็เป่งถิ่มลงนี่ มันก็ขุ่น หอยก็ ส่ำนี้ก็พอแกงแล้ว แต่เยอะได้อีก นี่ซื้อกล้อง นี่ แบบงามแฮง ตะเว็นตกแล้ว ไวแฮง ฟ้าวกลับแล้ว กลับคนเดียว ย้าน <laughs> มาเบิ่งทางนี้ก็บ่เห็นหอย แต่ก่อนน่ะเห็นบักหลาย ตอนย่างมานามื้อทำอิดแฮงเต็กหอยบักหลาย หรือว่าเขาเจ้าก็เอานำบ่เนาะ มือเลยสิเนาะ ไป มาดู งามแฮง ยามแลงๆ นี่ เสียงงัวควายกล้องแกล้งแกล้ง นี่เนาะ มื้ออื่นนี่ก็ออกพรรษาแล้วเด้นี่ มึงดูบักใหญ่ๆ หนึ่งแบบ คันแบบเบิ่งคือๆ นะใหญ่แท้ๆ เลย มันค่อยอยู่เดี๋ยวนี้นะใหญ่แฮง แบบใหญ่ๆ หนึ่งอะ ใหญ่ดีทุกคนอะ บักใหญ่ๆ หนึ่ง คันค่อยๆ ไปนะ ใหญ่ แต่อยู่กองนะคือน้อย เพราะว่ามันแบบอยู่กองแล้วก็มันไกลแน่เนาะ แต่คันค่อยเห็นนี่นะ บักใหญ่ๆ หนึ่ง ใหญ่ขึ้นนี่เลย ใหญ่แฮง เบิ่งอยู่พี้นะใหญ่อีหลีเด้ น่ะ เบิ่งอยู่พี้นะ อ้าว คือบ่เห็น <laughs> ฟ้าวย่าง มันมืด สิเป็นตาย้าน เข้าดงบ้านฮ้าง ตาตืบ <laughs> ตอนนี้กะค่ำแล้วนะทุกคน หอยเฮากะ เหม็นขิว หอยเฮากะได้พอแกงแล้ว ส่ำนี้ก็พอแกงแล้ว เชื่อว่าเยอะผู้เดียวแหละ <laughs> คือจะกินแกงหอยแบบบ่ได้กินแต่หึง ผู้ใดอยากให้เฮ็ดแกงหอยคือเบิ่งกะเม้นมาเด้อ ป้ามะขาม <laughs> เห็นมะขามแล้วอยู่ไม่ได้นะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ขอบใจที่ทุกคนเข้ามารับชมแบบจนจบคลิปเลย ขอบใจหลายๆเด้อเข้ามาติดตามนะเด้อ คือฮอด10,000ซับไวๆเด้อ บ๊ายบาย